โครงการ Vogue Who's On Next เนี่ยห่างหายไป 2 ปีนะครับด้วยสถานการณ์โควิด ปีนี้เรากลับมาเนี่ยเราก็อยากจะกลับมาในรูปแบบใหม่ มันค่อนข้างจะแตกต่างกันมาก ในส่วนของการนำเสนอนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่จะให้ผู้สมัครเนี่ยมาทำกิจกรรม ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลย เนื่องจากว่าเราจะให้ทั้ง 6 แบรนด์ลงสนาม มีการให้โจทย์ มีการวางขายจริง มีการซื้อขายจริง มีการทำโปรโมชั่นจริง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับ 6 แบรนด์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเหมือนกับเขาได้อยู่ในสนามรบจริงๆ
ชื่อแหวนนะคะ เจ้าของแบรนด์อาบบุญ The Tropical Story ค่ะ ที่มาเกิดจากความชอบส่วนตัวที่ชอบความแบบ tropical ความแบบ holiday อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทำแบรนด์ที่ให้คนนึกถึง holiday ในทุกๆวัน จริงๆ จุดเด่นคือเราอยากเอาวัสดุธรรมชาติเข้ามาผสมกับตัวสินค้าค่ะ อย่างที่เราทำล่าสุดก็จะเป็น bamboo เอามาผสมกับหนังที่เหลือทิ้งจากโรงงาน จะเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนคล้ายๆเป็น sustainable ด้วยนิดนึงค่ะ แต่ละคอลเลคชันก็จะเปลี่ยนลายพิมพ์แล้วก็เปลี่ยนวัสดุไปเรื่อยๆ
ชื่อรักธรรมศรีนครินทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับ เป็นดีไซเนอร์แล้วก็ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Roses RY ครับ ตอนนั้นไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับ ก็ไปเรียนเรื่อง Business Fashion ครับ พอเรียนจบแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากกลับมาทำแบรนด์ จุดเด่นของเราก็คือนอกจากมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือการออกแบบก็คือเป็นลายพิมพ์ผ้าที่เราได้ทำขึ้นมาเองสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง
ชื่ออนุรักษ์ใจดีนะครับ เป็นดีไซเนอร์แล้วก็เจ้าของแบรนด์อนุรักษ์ครับ ก็คือแบรนด์ของเรานะครับ เริ่มต้นจากการผลิตเสื้อยืดฟอกสี แล้วก็ปักคำว่า Sec from Home อะครับ เพื่อที่จะล้อคำว่า work from home ในช่วงโควิด ปรากฏว่าเสื้อยืดเราก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดี เราก็เลยพัฒนาเป็นแบรนด์จริงเต็มรูปแบบโดยการเป็น seasoning ผลิตเป็นคอลเลกชันเลยครับ แล้วส่วนตัวรู้สึกว่าเรากล้าที่จะใช้ material ต่างๆ แล้วก็กล้าที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามา อย่างเช่นหนังเอามาทำสูทเอามาทำกางเกง แล้วก็ให้มันอยู่ใน pattern ที่ลูกค้าสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ โดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันแปลก แล้วก็ในเรื่องของ tailor กับ bespoke ที่เป็นเทคนิคการเย็บสูทชั้นสูงอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอามาผสมกับความเป็น fashion ให้ดูมีดีไซน์เพิ่มขึ้น แล้วก็เราคิดว่าเราจะพัฒนาตรงเนี้ยไปเรื่อยๆครับ ให้มันกลายเป็นสินค้าที่ดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วมัน precious detail อะไรเงี้ยครับผม
ชื่อผ้าฝ้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพ่อปั่นนะคะ
เป็นเจ้าของแบรนด์ March Me ค่ะ เริ่มแรกเลยเรามีความคิดที่ว่าในอุตสาหกรรมผ้าค่ะ มันจะมีแบบผ้าบางส่วนที่ถูกทอดทิ้งไว้ที่ไม่ได้ใช้อะนะคะ เราก็เลยอยากเอาส่วนนั้นมาช่วยลดโลกร้อน มา adapt กับผ้าใหม่ที่มีอยู่ แล้วก็ดีไซน์มาใหม่ออกมาใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เน้นไปทางผ้าปักค่ะ จุดเด่นของเราก็คือเป็นดีไซน์ค่ะ ดีไซน์เอาความใหม่ผสมกับความเก่ามารวมกันให้มันลงตัวค่ะ และเกิดเป็น product ที่ สร้างสรรค์มาใหม่ขึ้น
เช่นเหมือนแบบเรามีผ้าผืนหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะดูแลลายผ้าเป็นแบบนี้เหมาะกับ pattern ขึ้นตรงแขนหรือว่าตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เอามา
เหมาะกับเสื้อผ้าแบบทรงไหนอะไรเงี้ย
mix and match ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของเขามีอัตลักษณ์ของเขาที่ไม่เหมือนกัน
แล้วก็แต่ละชิ้นก็จะมีแค่อย่างละ
ตัว
ตัวถึง3 ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
2ตัว 3 ตัวอย่างเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อเมษานะคะ เป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Vibe Yonder ค่ะ
ผมชื่อเซนครับ เป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็น founder ของแบรนด์
แรงบันดาลใจในการทำแบรนด์ก็คือเริ่มต้นมาจากเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบเดินทาง คือชอบเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ แล้วก็ชื่นชอบในศิลปะแล้วก็ fashion นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอด passion ตรงนี้ของเราออกมาในรูปแบบของเสื้อผ้าสไตล์ resort wear ที่มีเอกลักษณ์ก็คือจะมีในเรื่องของแบบแล้วก็ลายผ้าที่เราตั้งใจและความทุ่มเทของเราเนี่ยคือเราใส่แบบเต็ม max <laughs> ตั้งแต่คอนเซปต์ของชุดไปจนถึงลวดลายผ้าที่ออกมาเป็น finishing แล้วก็เราคิดว่าตรงนี้แหละเป็นจุดแข็งของเรา ในเรื่องที่เราทำการบ้านเรา study เราพัฒนาแบรนด์ของเราอยู่ตลอด สินค้าของเราเนี่ยถ้าลูกค้าได้ไปจะได้รับความคุ้มค่า ถ้าได้เห็นถึงสิ่งที่เราพยายามทำมันออกมาอย่างตั้งใจค่ะ
เม่นครับ
แคทค่ะ เราสองคนเป็นเจ้าของแบรนด์ Piccolo นะคะ เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ เริ่มจากที่เราสองคนนะคะสนใจใน fashion ทั้งคู่ ก็เลยเริ่มทำอะไรที่อยากมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วยกันจึงสร้างแบรนด์ด้วยกันค่ะ สไตล์ที่ดูแบบว่า city girl อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลักๆเลยเป็นความเซ็กซี่แบบส่วนเว้าส่วนโค้งผู้หญิง เราอะรู้สึกว่าแบรนด์เราอะผสมทั้งมีความ fast แล้วก็บางรุ่นก็เป็นอะไรที่คลาสสิก ก็คือบางรุ่นเราเห็นแบบหลายๆท่านนะคะเขาซื้อไปแล้วเขาก็ใส่ repeat ไปใส่กับอย่างอื่นไป match กับอย่างอื่น แต่เขายังใส่แบบมันผ่านมาปีนึงแล้วแต่เขายังใส่อยู่อะไรเงี้ยเราก็เห็นแล้วเราก็ดีใจรู้สึกว่าอันนั้นคงเป็นรุ่นที่แบบ ค่อนข้างมีความยั่งยืน จริงๆ ความยั่งยืนก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าด้วยเทรนด์ลูกค้าสมัยนี้ค่ะ fast fashion ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ คือเราต้องมีแบบใหม่ๆเรื่อยๆ แล้วก็
มีตัว signature แล้วก็ basic
มีตัว signature ที่คนเอาไปใส่เห็นแล้วมันคนเขาจำได้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โครงการ Vogue Who's On Next เราไม่ได้อยากที่จะได้ดีไซเนอร์ที่ออกแบบสวยที่สุด แต่เราอยากจะได้ดีไซเนอร์ที่เข้าใจแล้วก็ทำธุรกิจ fashion ที่เก่งที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้คะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควร ก็อยากจะให้ติดตามนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังวิกฤตโควิดนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการนำเสนอบ้างนะครับ แต่ก็อยากจะให้มาเชียร์โครงการนี้ เนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยเราทำให้ดีไซเนอร์หลาย ๆ ท่านเนี่ยได้เข้าใจธุรกิจ fashion อย่างถ่องแท้ครับ